แทยองผมสีฟ้าคือหล่อมากจริงๆ หล่อหล่อมากหล่อมากๆ ของทั้งหมดที่เกี่ยวกับบังทันหมดไปกี่บาทแล้วคะ การ์ดที่มีทั้งหมดค่ะ เริ่มเป็นอาร์มี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วใครตกเข้าด้อม สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Baifernalohaa นะคะ เย้ คลิปที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือคลิป Q&A นั่นเองนะคะ คือคลิปที่ตอบคำถามจากคำถามที่เพื่อนๆส่งมานะคะใน ไอ จี อันนี้เลย ที่เราเปิดให้ถามคำถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับบังทันหรือว่าเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถตามเราได้ใน ไอ จี นี้นะคะ หรือว่าใน TikTok อันนี้นั่นเองนะคะคำถามแรกนะคะ จากน้อง X S X A X N X G X นะคะ ก็ถามว่าของชิ้นแรกที่พี่ซื้อค่ะ ของชิ้นแรกที่พี่ซื้อนะคะ ก็จะเป็นอัลบั้มนั่นเอง ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าพี่อะมารู้จักบังทันตอนช่วงเพลง Fake Love นั่นเองนะคะ แต่ว่าพี่อะ pre-order ไม่ทันนะคะ พี่ก็เลยซื้อพร้อมส่งนั่นเอง ก็ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ คุยกับเพื่อนให้เพื่อนแบบคุยให้นะคะ ก็ได้มาสี่อัลบั้มหนึ่งเซตเลยนะคะ ของเทียนั่นเอง คือตอนนั้นพี่ได้มาอัลบั้มละห้าร้อยบาทนั่นเองนะคะ พี่ไปรับที่สยามนะคะ พี่กลัวเขาโกงนะคะ พี่ก็เลยไปกับเพื่อนไปรับที่สยามนั่นเองนะคะ ก็ได้เป็นหนึ่งเซตแล้วก็เป็นโปสเตอร์มา เป็น Love Yourself Tear นั่นเองนะคะ อันแรกจะเป็นการที่นำนะคะ อันที่สองเป็นพี่ยุนกินั่นเองนะคะ อันที่สามเป็นพี่นำจูน แล้วก็อันที่สี่เป็นพี่ยุนกินะคะ ก็พี่โฮปมาเพราะว่าพี่ไปเล่นกิจกรรมใน Twitter มาแล้วเขาก็สุ่มได้พี่นะคะ เป็นของชิ้นแรกที่พี่ซื้อนะคะ แล้วก็เป็นเซตแรกเลย คำถามที่สองนะคะ ก็จากน้องคนเดิมนะคะ ถามว่าเป็นอาร์มี่มากี่ปีแล้วฮะ ก็พี่มารู้จักบังทันแล้วก็ชอบบังทันนะคะ ตอนเพลง Fake Love นั่นเอง ปล่อยมาตอน สิบแปด พฤษภาคมนะคะ จะสามปีแล้วทุกคน เออ จะสามปีแล้วนะคะ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับพี่ก็คือพี่รู้สึกว่าพี่ติ่งมานานมากเลยนะคะคำถามที่สามนะคะ จากน้อง P A A X N G นะคะ น้องแป้งนั่นเองนะคะ คือเป็นน้องที่เรารู้จักนะคะ ถามว่าเฟรมรูปจากนิทรรศการที่ชอบที่สุดค่ะ เรามีเฟรมรูปทั้งหมดนะคะ ประมาณ สามสี่ เฟรมนะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดู เรานับดูแล้วนะคะ ก็มีเฟรมทั้งหมดประมาณห้า ห้าเฟรมนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูเฟรมแรกกันก่อนเลย ทุกคนจะตีกล้องแล้ว อันนี้เลยนะคะ เป็นของจีมินนั่นเอง ก็คืออันเนี้ยไม่ได้มาจากนิทรรศการนะคะ แต่ว่าเราไปร่วมงาน Army Land นั่นเองนะคะ ประมาณสองปีแล้วแหละทุกคน ก็ไปร่วมงานแล้วเขาก็มีให้ตอบคำถาม แล้วเราอ่ะก็ตอบคำถามตรงกับน้องคนนึง ก็เลยต้องปล่อยฉุบกันนะคะ ซึ่งเราฉุบชนะมานะคะ ทุกคน ก็เลยได้น้องจีมินมานะคะ คือวันนั้นจำได้ดีเลย เพราะว่าตอนเรากลับอ่ะฝนตก แล้วเราต้องขึ้นรถเมล์ด้วย คือแบบตัวเปียกไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ากรอบน้องจีมินต้องอยู่ดีนั่นเองนะคะ กรอบที่สองที่เราได้มาก็คือแทฮยองนั่นเองนะคะทุกคน รูปนี้คือแบบต้องได้มาก ต้องแบบต้องซื้ออะในตอนนั้นคือแบบต้องซื้อเลยนะคะนิทรรศการนี้เลยนะคะ ที่เราไปมาที่มสวประสานมิตรนะคะ หรือว่ามหาลัยของเรานั่นเองนะคะ เราอะชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะคะ เป็นสีฟ้าสีม่วงสีขาวอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วแบบแทฮยองผมสีฟ้าทุกคนเอาใจไหวหรอไม่ไหวแน่นอนค่ะ แล้วก็เลยใส่น้องแทฮยองมานะคะ คือแบบทุกคนดูโหยหล่อมาก อันที่สามนะคะจะเป็นจีมินนั่นเองน่ารักหนุบหนับใจมากเราไปนิทรรศการอันนี้เลยเมื่อปีที่แล้วนะคะน่ารักมากจริงๆน่ารักมากๆอันที่สี่นะคะก็ใหญ่อีกแล้วเป็นจองกุกนั่นเองนะคะนี่ต้องขยับออกมานิดนึงเราเป็นคนชอบสีฟ้าจริงๆนะดูไฮไลท์จองกุกนะคะจะออกสีฟ้าๆเขียวๆใช่ไหมคือแบบหล่อมากทุกคนเห็นแล้วก็แบบเออต้องได้นะต้องซื้อนะก็เลยปล่อยมาอีกหนึ่งอันค่ะจากนิทรรศการอันนี้เลยจากปีที่แล้วเหมือนกันนะคะหล่อมากและอันสุดท้ายนะคะก็คือคิมแทฮยองนั่นเองนิทรรศการอันนี้เลยที่เราไปมาเมื่อปีที่แล้วอีกแล้วนะคะคือเราไปรอบบ่ายนะคะแล้วก็เขาซื้อเฟรมจะหมดแล้วนะคะแต่ว่าที่จริงมันก็มี pre-order ได้นะคะแต่ว่าเราไม่อยากรอนะคะเราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เอานะคะแต่ว่าพองานปิดเท่านั้นแล้วเขาก็แบบว่าให้ดูว่าเฟรมที่เหลือมีเฟรมไหนบ้างนะคะแล้วเราก็เห็นแทยองรูปนี้นะคะก็แบบแทยองบอกว่าพาผมกลับบ้านสิครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอดใจไม่ไหวนะคะก็เลยต้องเอาแทยองกลับบ้านมาด้วยนะคะคือเราชอบแทยองกับสีฟ้าสีเขียวมากแล้วดูเสื้อสีเขียวของแทยองนะคะคือแบบหล่อมากจริงๆทุกคนถ้าให้เลือกนะคะว่าเราอะชอบกรอบรูปจากนิทรรศการไหนมากที่สุดนะคะก็คือเลือกไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าต้องเลือกจริงๆนะคะเราชอบรูปนี้แทยองผมสีฟ้าคือหล่อมากจริงๆหล่อหล่อมากหล่อมากๆแต่ว่ามันเป็นกรอบแบบนี้นะคะกรอบแบบเหมือนใส่รูปภาพอย่างนี้เลยแต่ถ้าให้เลือกว่าเป็นกรอบที่แบบแข็งๆหนาๆนะคะเราก็เลยต้องยกให้จีมินนั่นเองทุกคนห้ามใจในความน่ารักของจีมินไม่ได้จริงๆทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยนะโอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักมากจริงๆยกให้เป็นกรอบนี้เลยนะคะที่ชอบที่สุดกับกรอบอันนี้เลยเป็นสองกรอบแล้วกันนะคะคือแบบน่ารักมากทุกคนก็คำถามที่สี่นั่นเองนะคะจากคุณ B ขีด E E M V T R นะคะถามว่าของทั้งหมดที่เกี่ยวกับบังทันหมดไปกี่บาทแล้วคะ เป็นคำถามที่เราไม่อยากจะตอบเท่าไหร่นะคะถ้าบวกเลขออกมาแล้วคือต้องเจ็บอกแน่ๆจุกใจแน่ๆทุกคนคือเราอะเคยลองบวกราคาทั้งหมดเงี้ยดูแล้วนะคะบางทียังไม่รวมการ์ดที่มาส่งหรือว่ายังไม่รวมของกระจุกกระจิกนะคะซึ่งมือสั่นไปเลยนะคะไม่คิดว่าเราจะแบบใช้เงินเยอะขนาดนี้ทุกคนแต่ว่าเป็นคำถามที่ถามมานะคะเราก็จะตอบนะคะทุกคนขอตอบเป็นตัวเลขไม่ตรงๆแล้วกันนะอาจจะเป็นแบบตัวเลขรวมๆอะไรอย่างงี้นะคะก็เกิน ห้าหมื่น แต่ว่าไม่ถึงแสนนะคะอยู่กลางๆอยู่กลางๆ ห้าหมื่น กับแสนนะทุกคนนั่นแหละโอเคตอบแค่นี้นะคะ <laughs> ไปคำถามต่อไปกันเลยค่ะจากคุณ B ขีด E E M V T R ถามว่าของบังทันชิ้นไหนที่ชอบมากที่สุดและก็หายากที่สุดนะคะของบังทันที่ชอบที่สุด ทุกคนคือเราแบบชอบทุกชิ้นมากจริงๆเมืองทันออกอะไรก็ชอบมากเลยนะคะแต่ว่าชอบที่สุดจะเป็นอันนี้เลยเป็นนาวหนึ่งนะคะ BTS in Thailand นั่นเองออกมาแค่สามเวอร์ชันเท่านั้นแล้วก็หายไปเลยนะคะที่ชอบมากที่สุดเพราะว่ามาถ่ายทำที่ไทยนั่นเองนะคะนี่จะมีโปสการ์ดเหมือนโปสเตอร์แบบนี้เลยต้องทะนุถนอมมากคือแบบรักจริงๆอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะมีแผ่นซีดีก็มี photobook ถ่ายที่ไทยหมดเลยนะคะ นี่ทุกคนดู โอ้โห สุดหล่อ ของรักของห่วงมาก เพราะว่าถ่ายที่ไทยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าอันไหนหายากที่สุดก็อันนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งคนก็จะแย่งซื้อนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีคนมาขายนะคะ ถึงขายก็คือแบบราคาแรงมากทุกคน รักมากๆเลยชิ้นนี้คำถามต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่ หก นั่นเอง จากน้องขีด I X M E E Y M นะคะ หรือว่าน้องมิมี่นั่นเองนะคะ เป็นน้องที่เรารู้จักนะคะ ถามว่าหมดไปทั้งหมดกี่ล้านครับ แล้วก็หัวเราะมาด้วยนะคะ พี่ก็อยากจะหัวเราะมากๆเลยนะคะ คือแบบหมดไปเยอะจริงๆนะคะ ที่บอกไปตอนเมื่อกี้นะคะ ก็เกิน ห้าหมื่น นะคะ แต่ว่าไม่ถึงแสนแน่นอนค่ะ ถ้าหลังจากนี้ไปก็น่าน่าจะแสนหนึ่งแล้วนะคะทุกคนคำถามที่เจ็ดนะคะ ถามว่าการ์ดที่มีทั้งหมดค่ะ เราไม่ได้นับเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะออกมานับนะคะพร้อมเพื่อนๆเลยว่าเรามีการ์ดทั้งหมดกี่ใบ กลับมาแล้วนะคะ จะให้ดูนะคะว่าการ์ดทั้งหมดเรามีเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะ การ์ดทั้งหมดที่เรามีนะคะ เป็นปึกแบบนี้ก็มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบนั่นเองนะคะ ก็สามารถเล่นไพ่ยิปซีได้นะคะ เราคิดว่ามันเยอะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ทุกคน โอเคทุกคนไปคำถามต่อไปกันเลย ลืมบอกชื่อคนที่ถามการ์ดว่ามีทั้งหมดกี่ใบนะคะ ก็ R E A L W N X นะคะ คือน้องวุ้นเส้นนั่นเองนะคะ น้องที่เรารู้จักนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่แปดนะคะ ถามว่าไป pop-up มายัง เรานึกถึงมายางพันเต ยังไม่ได้ไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ขึ้นตารางไว้ตรงนี้ให้นะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ เก้า นะคะ จาก N A N K T M จุด W นะคะ ก็คือน้องแนนนั่นเองนะคะ เป็นน้องที่เรารู้จักนะคะคำถามคือเริ่มชอบบังทันตอนไหนเหรอคะ เริ่มชอบบังทันนะคะ ตอนเพลง Fake Love นั่นเองนะคะ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม สิบแปด พฤษภาคมนะคะ นับนับดูแล้วอ่ะจะสามปีแล้วนะคะ ที่ชอบบังทันมา รู้สึกว่ามันนานเหมือนกันนะคะ ยังจำความรู้สึกที่ฟังเพลงได้หรือว่าไปคอนได้อยู่เลยนะคะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่ สิบ นะคะ จาก B M U N T H I T A ขีดศูนย์จุดแปดนะคะ หรือว่าน้องโบนั่นเองนะคะ ถามว่าอัลบั้ม Love Yourself Answer ของบังทันพี่เฟิร์นชอบเวอร์ไหนที่สุดคะและเพราะอะไร ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าอัลบั้มที่เราชอบมากที่สุดอะคือ Love Yourself Answer นะคะ ชอบทุกเวอร์เลยนะคะ เพราะว่ามีความโฮโลแกรมอะทุกคนมีความโฮโลแกรมแบบว่าแวววาวนะคะ คือแบบเราชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ พอเห็นปุ๊บก็เลยแบบเป็นอัลบั้มที่ชอบที่สุดในดวงใจเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอัลบั้ม Answer นะคะ ทั้งหมดเลยสี่บั้ม Answer เราชอบเวอร์ E ที่สุดนะคะ ที่เราชอบอะเพราะว่า มีความเป็นแบบดอกไม้ทุกคนดู ทุกคนเห็นไหม มีความแบบดอกไม้แล้วก็เป็นฟองอากาศนะคะเหมือนฟองสบู่อะไรเงี้ย ทุกคนดูคือแบบดีมากแล้วคือแบบเราชอบมากจริงๆงานดีมากทุกคนพ่อหนุ่มดอกไม้มากเลยเวอร์นี้คำถามที่ สิบเอ็ด นะคะจาก N U N ขีด X เก้ ห้านะคะ ถามว่าเริ่มเป็นอาร์มี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วใครตกเข้าด้อมก็เป็นอาร์มี่ตอนเพลง Fake Love นะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เรานับจากวันนั้นเลยแล้วกันนะคะ ถามว่าใครตกเข้าด้อมนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นพี่จินนั่นเองนะคะ ก็แบบ worldwide handsome ขนาดนั้นนะคะ พี่จินหล่อมากทุกคน เห็นครั้งแรกก็คือถามเพื่อนเลยค่ะว่าคนนี้ใครอะไรเงี้ย เพื่อนบอกพี่จินอะไรเงี้ย พี่จินคือแบบหล่อจริงๆนะคะ ก็เลยโดนพี่จินตกเข้าด้อมนั่นเองนะคะ พออยู่ในด้อมแล้วนะคะ เราก็มีการแบบนอกใจพี่จินนิดนึงนะคะ ไปหาพี่ยุนกีนั่นเองนะคะ ก็เลยได้เป็นเมนพี่ยุนกีนั่นเองนะคะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคำถามที่ สิบสอง นั่นเอง มาจากขีด S I I L K Y Y ขีดนะคะ ถามว่าไป BTS Pop Up ไหมคะพี่ เราต้องไปแน่นอนนะคะ ก็จบแล้วนะคะกับการตอบคำถาม Q&A นั่นเองนะคะคำถามที่เพื่อนๆถามมาใน ไอ จี นั่นเองก็ขอบคุณทุกคำถามเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็บอกเราได้นะคะ แล้วเราจะทำ อี พี สอง ให้นะคะ วันนี้ก็จบกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย